สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำ ผลอินทผลัมนะคะ สายพันธุ์เมจูน นะสายพันธุ์นี้นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่ลูกใหญ่ นะคะไซส์ใหญ่เนื้อแน่นหนึบนะคะ อันนี้เป็นผลนำเข้ามาจากปาเลสไตน์นะคะ จากปาเลสไตน์ เนื้อจะแห้งแน่นดีนะคะ ราคาปกติที่ขายกันนะคะ ก็คือราคา ในห้างนะคะ 1,200 บาทนะคะ หรือ 800 บาท 1,100อยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าสั่งซื้อจากอีทนะคะ ตอนนี้นะคะนำเข้านะคะ ราคา 550 บาทนะคะ พร้อมส่ง นะคะ กิโลละ 550 บาทพร้อมส่ง นะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ทาง Facebook เนี่ยค่ะ นะคะ แล้วก็ใครที่ ติดต่อมาทาง Facebook ก็ นะคะ อยากได้เบอร์โทรก็ 0955454028 นะคะ ขอบคุณมากค่ะ